วันนี้ก็จะมาเรียนกันในหัวข้อศัพท์หน้าคล้ายในคำศัพท์ H S K ระดับหนึ่งกันนะครับ 生词 ศัพท์ทั้งหมดที่มีในวันนี้นะฮะจะแบ่งออกเป็นชุดๆดังนี้เลยครับ จะแบ่งออกเป็น ห้า ชุด โดยชุดแรกจะมีคำว่าใช่กับคำว่าฉานะครับ คำชุดที่สองก็จะมีคำว่าเตี้ยนเหน่ากับเตี้ยนชื่อ ชุดที่สามก็มีคำว่าใหม่ไม่ตู่ ชุดที่สี่ก็มีคำว่าเฉหนาน ชุดที่ห้าก็มีคำว่าทา ทานะครับ โอเคนะครับ เราจะมาค่อยค่อยไปดูทีละชุดเลยนะครับ ชุดแรกนะครับ ใช่กับฉานะครับ หน้าตาก็ดูคล้ายๆกันนะฮะ คือข้างบนเนี่ยจะเหมือนกันนะฮะ วิธีการเขียนการอะไร ใช่เนี่ยแปลว่า กับข้าว หรือจะแปลว่าผักก็ได้นะฮะ ผักใบเขียวอะไรพวกนั้นนะครับ เอ่อ จะเป็นคำนามนะครับ คำว่าใช่ ประโยคตัวอย่างอย่างเช่น这道菜很好吃นี่นะครับ คำว่า เต้านะครับ เป็นลักษณะนามของอาหารนะครับ แปล แปลทั้งประโยคนี้ก็คือ อาหารจานนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ很好吃好吃แปลว่า อร่อยครับ ส่วนคำที่สองครับ คำว่าฉา เป็นคำนามเหมือนกันครับ แปลว่าชา อืม ประโยคตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น你要喝茶吗你要喝茶吗คุณต้องการที่จะดื่มชาไหม หรือว่าเราจะเห็น อ่า อย่างเช่นคำว่าจงกัวฉานะครับ จงกัวฉา แปลว่าชาจีนนะครับ หรือจะเป็น รื่อเปิ่นฉานะครับ นี่ครับ ก็ จุดข้อสังเกตนะครับ เวลาเราเจอคำว่าใช่กับคำว่าฉานะครับ เราจะเจอส่วนข้างบนนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ขีดข้างบนนี้นะครับ ในตัวอักษรจีนเนี่ย ถ้าเราเจอเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าจะเกี่ยวกับตัวอักษรจีนนั้นเนี่ยจะมีความหมายเกี่ยวกับ พืช เอ่อ หรือว่าเป็นใบไม้นะฮะ ต้นไม้ หรือ หรือว่าเกี่ยวกับ เอ่อ พืชพันธุ์นะครับ โอเคครับ มาดูชุดต่อมาเลยครับ ชุดต่อมาคือคำว่า เตี้ยนชื่อกับคำว่าเตี้ยนเหน่านะครับ โอเค ทั้งสองตัวนี้นะครับ คำว่าเตี้ยนชื่อกับเตี้ยนเหน่า จะมีคำว่าเตี้ยนเหมือนกันนะครับ นี่ ตรงนี้ครับ คำว่าเตี้ยนเหมือนกัน ซึ่งเตี้ยนเนี่ยรากศัพท์ของมันแล้วนะครับ ถ้าเราเจอคำว่าเตี้ยนในอักษรหรือในคำไหนนะครับ จะแปล ในคำนั้นเนี่ยจะจะมีความหมายเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ นี่ครับผมเกี่ยวกับไฟฟ้า ทีนี้เราก็มาดูตัวหลังกันนะครับ เตี้ยนชื่อเรามาดูตัวแรกหน่อยนะฮะเตี้ยนชื่อเป็นคำนามครับผมแปลว่าโทรทัศน์คำว่าเตี้ยนเนี่ย พูดไปแล้วนะครับว่าเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับส่วนคำว่า ชื่อเนี่ย จะแปลว่าการมองฮะมองหรือมองเห็นการมองพวกนี้นะครับ ทำให้ รวมความหมายกันแล้วเนี่ยจะแปลว่าโทรทัศน์นะฮะอย่างเช่นประโยคตัวอย่าง 爸妈在看电视爸妈在看电视ป้ามาก็คือย่อมาจากป้าป่ากับม่าหมานะครับ在看电视กำลังดูทีวีอยู่นะครับ ส่วนคำที่สองครับเหมือนกันครับคำว่าเตี้ยนจะมีรากศัพท์ที่เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับส่วนคำว่าเหนานะครับ <coughs> คำว่าเหนา เหนาเนี่ยจะแปลว่าสมองนะครับ รวมความหมายกันคือสมองที่เป็นไฟฟ้านะก็จะเป็นคอมนะเพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็น เหมือนสมัยก่อนนะครับรูปร่างใหญ่ๆสี่เหลี่ยมเขาก็เปรียบเสมือนว่าเป็นสมองนะฮะ โอเคประโยคตัวอย่างนะครับ我喜欢玩电脑我喜欢玩电脑ฉันชอบเล่นคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคมาดูชุดต่อไปครับชุดนี้มีสามคำครับ คำแรก ใหม่ คำที่สองไม่คำที่สามตูนะฮะ โอเคมาดูคำแรกกันก่อนนะครับคำว่าใหม่ใหม่เนี่ยเป็นคำกริยานะครับแปลว่าซื้อนะครับ ยกตัวอย่างประโยคเช่น我买了一本书我买了一本书ฉันซื้อหนังสือหนึ่งเล่มนะครับ ทริคการจำของผมนะให้จำว่าใหม่ ซื้อมาของใหม่อะของใหม่เราก็ต้องซื้อมาครับผม ทริคแบบนี้เลยครับ ต่อมานะครับตัวที่สองครับ คำว่าไม่นะครับไม่ ไม่เป็นคำกริยาเหมือนกันครับแปลแต่แต่แปลว่าขายนะฮะเห็นไหมครับว่าสังเกตดีๆนะฮะจะมีตัวข้างบนเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงขีดข้างบนให้ให้ให้จำดีๆนะฮะเวลาคัด โอเคครับประโยคตัวอย่างนะฮะ商店卖水果商店卖水果ก็คือร้านค้าเนี่ยขายผลไม้นะครับ โอเคตัวสุดท้ายนะครับของเซตนี้คำว่าตูนะครับตูเป็นคำกริยาเหมือนกันครับแปลว่าอ่านหรือว่าความหมายอีกความหมายหนึ่งคือเรียนหนังสือนั่นเองนะครับ ประโยคตัวอย่างครับไปดูประโยคตัวอย่างก่อน你在读什么书你在读什么书ประโยคนี้นะครับตูในที่นี้ตูแรกแปลว่าอ่านนะครับอันนี้คือเอ่อคุณกำลังอ่านหนังสืออะไรอยู่ล่ะคุณกำลังอ่านหนังสืออะไรอยู่นะครับ โอเคมาดูประโยคที่ตัวอย่างที่สองนะครับ我在读大学我在读大学แปลว่าฉันกำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยนะฮะ อันนี้หมายถึงบอกว่าเอ่อเราเรียนอยู่ชั้นไหนนะครับ วิธีการดูคำว่าตู่แยกจากตัวอื่นๆนะครับ ให้สังเกตที่ว่าตัวอักษรจีนข้างหน้าคำว่าตู่นะครับ จะมีตัวนี้อยู่นะครับอ๋อโทษทีครับ มีตัวนี้อยู่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ในอักษรจีนเนี่ย ถ้าเราเจอเมื่อไหร่นะครับ ให้นึกเสมอนะครับว่าตัวนั้นเนี่ยจะมีความหมายเกี่ยวกับการพูดหรือเกี่ยวกับภาษาหรือการเรียนอะไรพวกนี้นะครับ อย่างเช่นคำที่มีแบบนี้นะครับ อย่างเช่นคำว่าชัวนะครับ ที่แปลว่าพูดนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเกี่ยวกับภาษา หรือว่าจะเป็นคำว่าฮว่าที่แปลว่าคำพูดนะครับ นี่ก็เกี่ยวกับการออกเสียงการใช้ภาษาเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างคำว่าเจียงนะครับ ตัวนี้บางคนอาจจะไม่รู้นี่ครับ เจียงเสียงสามแปลว่าอธิบายนะฮะนี่ครับ นี่ก็เลยการอ่านเนี่ยเราก็ต้องใช้ปากในการอ่านนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ที่ดีเลย โอเคครับ ต่อมาครับคำว่าเฉยกับคำว่าหนานนะครับ เฉยเนี่ยเป็นคำสรรพนามครับจะแปลว่าใครนะครับ อย่างเช่นประโยคว่า他是谁他是谁เขาเขาคือใครครับ เขาคือใครคำว่าเฉยเนี่ยเห็นไหมครับว่าข้างหน้าเนี่ยก็จะมีเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนกับคำว่าตู่นะฮะ ซึ่งเวลาเราถามว่าใครเราก็ต้องใช้ปากนะฮะ อันนี้ทริคในการจำนะครับ ดูจากตัวอักษรจีน เราต้องใช้ปากนะฮะ ฉะนั้นก็เลยเป็นทริคการจำง่ายๆครับ ก็แปลว่าใครนะฮะ ต่อมาคำว่าหนานนะครับคำว่าหนานคำว่าหนานเป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่ายาก อย่างประโยคตัวอย่างเช่น汉语很难汉语很难นะครับ แปลว่าภาษาจีนเนี่ยยากมากเลยนะครับ ก็วิธีการจำของผมก็คือถ้าจำตัวแรกได้แล้วคำว่าหนานเราก็จะคัดคัดเอานะฮะ แล้วก็จะจำได้เองครับผม ต่อมาครับคำว่าทากับคำว่าทานะครับ อันนี้สุดสุดท้ายแล้วครับผม ทากับคำว่าทานะมาดูทาแรกนะครับ เป็นคำสรรพนาม แปลว่าเขา แต่ว่าใช้กับผู้ชายนะครับ อย่างเช่น他是我的爸爸他是我的爸爸เขาเป็นพ่อของฉัน พ่อก็ต้องเป็นเพศชายนะครับ อันนี้ จะสังเกตได้ว่าข้างหน้าวิธีการเขียนนะครับ ทาเนี่ยจะเป็นคำเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแปลว่าคนนะ ให้จำว่าเท่ากับคำว่าเหรินนะครับ โอเค มาดูกับตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเราจะเห็นความหมายชัดขึ้น คำว่าทาแบบที่สองเนี่ยเป็นคำสรรพนามเหมือนกันครับ ใช้เรียก เขานะครับ แต่ว่าใช้กับผู้หญิงนะฮะ อย่างเช่นนะครับประโยคตัวอย่าง他很漂亮他很漂亮เอ่อเขาสวยมากเลยนะครับ ทาเนี่ยเขาสวยมากเลย เขาที่นี้คือผู้หญิง วิธีการสังเกตนะครับ นี่เราจะเห็นตัวหน้าทาตัวผู้หญิงนะครับ เป็นตัวนี้นะครับนี่เป็นตัวนี้นะฮะ เท่ากับคำว่าห女นะครับ ซึ่งแปลว่าผู้หญิง ฉะนั้นเราก็จะจำได้เลยนะครับว่า ถ้าใช้ทาที่เขียนแบบนี้นะครับ เราก็จะรู้เลยว่าเป็น เป็นว่าแปลว่าเขาที่เป็นผู้หญิงนะครับ โอเคครับผม ก็